อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไงได้จริงด้วย อุ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยเฮ้ยทุกคนผมไม่ผิดเอฟบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่สายป้องกันนะสู้พี่ไม่ได้หรอกน้อง จะไฟหรือจะไฟ เป็นคนไทยมันต้องไฟ นี่ อุ้ย GB GB ส้ม อุ้ยทุกคนเขาอัปเดตมาใหม่มาทุกคน อุ้ยดูดิ มีกลางคืนด้วยอ่ะ มันคืออะไรวะ เฮ้ยมันขึ้นตรงนี้อ่ะ คืออะไรอ่ะ Beyblade X coming พอในวันนี้นะทุกคนผมรู้สึกว่าจะมีตัวใหม่เข้ามาเว้ย เราไปดูกันเลยครับว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นตัวอะไรบ้างนะทุกคนไป let's go let's go อุ้ยผมเดินมาตรงนี้ผมเห็นเลยอ่ะ อุ้ย นี่มัน Phoenix Rider ใช่เปล่าเฮ้ย oh my god เฮ้ยอะไรนี่ พี่ใช่คนดังไหมโอ้ย มีคนจำได้ด้วย ผมพิมพ์ไปว่าแม่นแล้วกัน <laughs> อุ้ย อุ้ยแมมมอสแมมมอส ผมว่าแมมมอสเนี่ย ในชีวิตจริงอ่ะมันจะมาพร้อมกับบิดอีเว้ย อุ้ยจริงเปล่าอุ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในแพ็กกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรใหม่บ้างนะทุกคนไป let's go let's go Golem Rock Golem Rock ทุกคน เฮ้ยไอมี The Ghost ด้วย The Ghost สีชมพูดูดิ <laughs> The Ghost The Ghost
แล้วแมมมอสทำไมมันเป็นสีแดงอะ
เอาอะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยแม่มอสก็เป็นสีชมพูไม่ใช่เหรอ อุ้ย X ว่ะ X X คืออะไรอ่ะ โอ้ ถ้าเอาชนะมันได้คือเราจะได้เบเบดเหรอ เฮ้ย มันเหมือนมันขึ้นเมื่อกี้อ่ะใช่ป่ะ
มันบอกว่าถ้าชนะศัตรูได้คุณจะได้ชิ้นส่วน
เหรอ อ่านออกติ
เอ้า มันขึ้นอยู่เมื่อกี้ไหม
เอาแมนด้วยลองนะ เฮ้ย หัวบังโอ้โห โอ้โห อ๋อ ที่มันขึ้น coming zone เมื่อกี้ไงลองนี้ผมใช้ตัวอะไรวะ มองไม่เห็นว่ะ เอาผมแตกเหรอ เอ้ย ตี เฮ้ย ผมเอาชนะได้นะ เฮ้ย ผมเอาชนะ NPC ได้เมื่อกี้อ่ะ โอ้โห โอ้โห เป็นโคตรนัวเลย เออไอ้มีคนใช้บิด E ด้วยว่ะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะ อ้าว เรียบร้อย วิวอัพ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไงได้จริงด้วย อุ้ย อุ้ย ผมมีแต้ม100เลยเหรอ ร่าง BX นะ อุ้ย อันนี้แรอันนี้แรผมว่าน่าจะแรนะ โว้โว้โว้สะสมไว้ทุกคน อย่างน้อยรหัสนี้ก็มีบ้างแล้ววะ แต่ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ประมาณ100กว่าแล้วทุกคน แล้วอะไรเนี่ย FC เต
ไหนอย่าเข้ากล้อง
FC ตัวน้อยๆนะ พี่ผมกดติดตามพี่อยู่ไม่ใช่คนดังไหมฮะ ช่องไหน ช่องไหน
พิมพ์อะไร
ไม่รู้ ผมไม่รู้ ถ้าตอบว่าพี่เดฟนี่ให้ไปเลยนะ พี่เบสตัวหนึ่ง
คิดอยู่ เห็นไหมยิ้ม ยิ้ม เป็นแป้น
นับ1 ถึง 3มันไปดูเว้ยมันไปดูคลิปเว้ยเชื่อไหมมันออกไปดูคลิป ดูดินิ่งเปียเลย โอ
ไม่ใช่นะเห็นไหม้ใส่หัว
ไม่ ดูเรา เห็นไหมมันออกเว้ย ออกแล้วไปดูคลิปแน่เลยโอเค
ดูชื่อ
ใช่ออกไปดูชื่อช่องไง นี่อันนี้เป็นกล่องใหม่นะทุกคนผมคิดว่าน่าจะมาแค่แพ็คเดียวนะทุกคนนี่มาแล้วเฮ้ยมันตอบแล้วเว้ย
นี่ไงคนใหม่
เฮ้ยคนโอ้หลายคนติ พี่ใช่คนดังไหมฮะ ก็นิดหน่อยครับคนดังก็แย่เลยทุกคนผมเขินว่าเรามาลองสุ่มกันเลยแล้วกันนะทุกคนมาใน2รอบเนี่ยมันจะเป็นกล่องฟรีนะอุ้ยแล้วแบบมาในรอบนี้คือแบบผมได้แต้มฟรีตั้ง100กว่าแต้มนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองดูกันนะครับว่าใน100แต้มเนี่ยผมจะได้บิดอีหรือเปล่า มากล่องแรกแหกหมาน ว้าว กล่องแรกผมก็ได้160เลยอะทุกคนอุ้ยบิดอะไรอะบิดใหม่ทุกคนอุ้ยบิด TP โอ้ยนกนางนวลว่ะ อุ้ยแต่ได้160ได้อยู่ แล้วก็บิดใหม่นะทุกคนเดี๋ยวไปอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับไปอะไรกล่องกลางนะครับ อุ้ย แสดงว่าโกเลมล็อกนี่มัน ไม่แลอุ้ยเดอะโกดมา เดอะโกดมาทุกคน โอเค เดี๋ยวขอเขย่าใหม่เขย่าใหม่ มา ผมว่า ในรอบนี้ซ้ายล่างชัวร์คาริกาโตโคเซมัสอาริกาโตโคเซมัสไต มา อุ้ย160ดำ อุ้ย GB ส้ม ว้าย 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 โอ้ my god อุ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยผมได้เบสแม่บอสโอ้แต่ว่าเรายังขาดเลเชตนะครับทุกคนเรายังขาดเลเชตกับบิดเว้ยนี่ผมอยากได้แค่บิด E แล้วก็เดี๋ยวมาดูเลเชตของมันเป็นอะไรวะโอ้เลเชต280เหรอ แต่ว่า280ของผมน่ะมีเยอะอยู่เอ้ยแต่ไม่ใช่รหัสนี้ดิเอ้ยรหัสนี้ผมยังไม่มีเลยดิ ไปต่อทุกคนผมว่า จากการที่ผมสุ่มมาเมื่อกี้นะผมว่ากล่องกลางชัวร์กลางบนอ่ะมาเรกโตโคเซมัส มา อุ้ย ขยันมาเกิน อุ้ย โอ้ย ฟินิกเรเชตเอ้ยฟินิกเรนเดอร์อุ้ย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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเกลือแล้วทุกคนเริ่มเกลือแล้ว มา กล่องต่อไปผมว่ามาแน่เลยอ่ะกล่องเนี้ยชัวร์โอ้แบ อุ้ยเฮ้ยแต่บิดคิวว่ะ อุ้ยเดอะโกดมาอีกแล้วทุกคน เกลือว่ะเริ่มเกลือแล้วว่ะไปรัวๆเลยเดี๋ยวซดกาแฟแป๊บ ปั๊บโอ้ ปิดอะไรอ่ะ080 โอ้ UN อุ้ยมาว่ามาว่ามาว่า โอเคได้อยู่ได้อยู่ไป let's go let's go อุ้ยผมจะหมดแล้วดิ เอ้ยมาเถอะผมต้องการแค่บิด E เท่านั้น เลเชดด้วยก็ดี260โอ้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทุกคนผมได้บิด F บิด F เลย อุ้ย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 เอาว่าเอาว่าแต่ว่าผมขอไป ขยับไปข้างหลังแล้วกันนะ ผม กระจายความเสี่ยงหน่อยเฮ้ยแต่โกเลมล็อกอะไรก็ยังไม่ได้เลยทุกคนโอ้โห ดวง มาทีทวัน let's go มา โอ้ โอ้ โอ้แบ เกลือมากอุ้ยจะหมดแล้วอะทุกคนผมน่าจะได้สัก2รอบอยู่นะ2รอบมา โอ้ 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 no no way โอเคมาน่าจะรอบสุดท้ายเอ้ยยังดิ2รอบมาเถอะโอเวอร์ต้องมาแล้วมา มา ไม่ ไม่ โอ้ยนกดังนวลคุยเย้แต้มฟรี6แต้มครับน่าจะได้อีก2ครับเฮ้ยเชิดมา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  แหมโอ้ โอ้ เบรอรอบสุดท้ายผมว่า มาเถอะมาสักหน่อยมา มา ผมว่ามามามา 970เฮ้ยกูไม่กล้ากดแล้วว่ะทุกคน บิด ขอบิด บิดอี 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 เฮ้ย ได้อยู่ Phoenix Wing Phoenix Wing โอเค ถือว่าก็เกลือ เฮ้ยแต่เราได้เบสนะเออ เราเน้นในส่วนของเบสนี่ เราได้เบสแม่มอสนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากได้ก็คือบีดอี แต่เราไม่ได้บีดอี ไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้เบรดเว้ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในรหัสนี้นี่ผมมี260หรือเปล่านั่นผมบอกแล้วว่ารหัสนี้ผมไม่มี260นะทุกคนตอนนี้แต้มผมก็เหลือ2นะทุกคน มันจะมีคนเล่นกับผมปะวะ มาหนูมาหนู เฮ้ยถ้าไม่เล่นไปเล่นกับบอทแล้วเว้ยเดี๋ยวผมลองกับบอทก่อนแล้วกันนะทุกคน คนคือคนมันลำว่ะบอทเออนี่ผมชูใส่เลยไงผมแบบบูทใส่บูทใส่ โอ้โห เมมอสกูจบแล้วนี่ผมลองสายป้องกันเลยไงเรียบร้อย โว้ว โอ้โหโอ้เตะออกเลยว่ะ เออ โอ้โอ้ โอ้แตกไปดิน้องอู้กว่าผมจะได้แต้มอีก100เนี่ยผมต้องพยายามในการ ดันแต้มมากนะทุกคนดูดิเลเวลผมคือแบบ มันเยอะนะมัน35แล้วอะ <laughs> รหัสนี้ก็อาจจะสุ่มยากนิดนึงนะครับ โอเคหรือว่าผมจะไปเอารหัสใหม่มาเล่นวะ ผมมีหลายรหัสมากนะครับในการสุ่มเนี่ยผมอยากจะลองการใช้แบบพวก Phoenix Rider เอ้ยเอามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ มาทำไมเนี่ยมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นดานซอสนี่ดานซอสแบบ Rare Limited Edition นะทุกคนมาน้องมาน้องมา ไหน FC เหรอเดี๋ยวตบ FC โชว์เลย กูจะโดน FC ตบหรือว่ากูจะตบ FC เอาจริงมา โอ้ย Phoenix Wing Phoenix Wing อิชิวัน go shoot มาในรอบแรกผมตีใส่เลยแก อุ้ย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 เอฟเฟกต์เป็นสีฟ้าทุกคนเฮ้ยชอบว่ะเท่ดีนะ มันก็ต้องดานดิวะ อุ้ยแบ อู้ผมเสีย spin ว่ะเก็บดอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดันได้แค่นี้เหรอวะดันมันได้แค่นี้เหรอ เอาดี เฮ้ย เฮ้ยกูแพ้เอาใหม่แพ้เด็ก นี่ Phoenix Wing ผมมี Phoenix Wing ไง Come on Come on guys เฮ้ยมาแล้วมาแล้วใครไม่รู้นะอุ้ยเท่ว่ะ Phoenix Wing สีน้ำเงินเท่จัดอุ้ยเมลมอสว่ะ มาดู Phoenix Wing กันบ้างครับนี่ Phoenix Wing ตัวใหม่นะครับว่าเอฟเฟกต์อู้เอฟเฟกต์สีขาวทุกคน เอฟเฟกต์การวิ่งตีนะครับสีขาวว่ะโอ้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  my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh หมดแล้วอ่ะ จัด combo เป็น combo แบบตี 100% มันก็ประมาณนี้แหละนะ มันจะหมดเร็วอะแต่ว่าเราจะต้องรีบใส่ในต้นเกมอะ ถ้าเราไม่ใส่คือเราจะเสีย stamina ฟรีอะทุกคนยังไงก็แพ้สาย balance ในสายยืนอะ โอ้ยโอ้ยนี่ไงมันใช้บิดอี บิดอีก็บิดอีท้อ มาดิอุ้ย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  อุ้ยมานะ มานะ เฮ้ยแม่มอสไม่ก็ไม่ได้โหดนี่หว่า ตัวแรตัวแร เฮ้ยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะไปปรับ combo อะไรเท่านั้นแหละมาน้อง FC อะไรอ่ะมาดิมาดิเฮ้ยมี FC จำผมได้เยอะแยะเลยช่วงปิดเทอมนะครับเล่นกับน้องๆหน่อยนะทุกคน มา 3 2 1 go shoot มาเบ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 อุ้ย โอ้ย FC แบบคนนี้แบบตึงอยู่นะเออว่าไม่ได้แบบน้องรู้ได้ไงว่าพี่จะเล่นอ๋อก็ กูเล่นเมื่อกี้นี่หว่า หมดแล้วใช่ไหม กันหมดแล้วใช่ไหม โอ้ยเสีย stamina เนี่ยหมดแล้ว spin โอ้ Golem Rock ผมก็ยังไม่มีนะทุกคนแต่ Golem Rock นี่เป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นจบตานี้ผมไปสั่งดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย เออกูไม่สั่งแล้วตอนนั้นอะ สั่ง Phoenix Wing แทนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีดิเอ้ยอย่าเพิ่งเอามา ว้าว ก็มาดิครับก็มาดิจะสู้ได้ไง Phoenix Wing นี่เป็นไหนเป็นไหนน้องเป็นไหนน้อง สวัสดีครับโอ้ย Golem Rock มาอีกแล้วแกว่าหวะเนี่ยเมื่อกี้คนละคนกันนะทุกคนแต่รอบนี้เนี่ยน้องอันนี้ก็ FC เหมือนกันนะครับ เหมือนเห็นเม้นมา โอเคมาไม่เปิดอ่ะเอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วอู้นั่นไง คือเราจะ control การตีไม่ได้เท่าไหร่นะครับในต้นเกมอ่ะเพราะเราใส่บิดเป็นบิดวิ่งตีเลยอ่ะ บิดคิวอ่ะโอ้ เปิดมาไง เปิดกันผมก็ดีดเลยดิ อย่าทำแบบนี้ กูยังไม่ได้ตีเลยไอ้ Golem Rock มันโกงนะแต่ผมยังไม่ได้ตีเลยเมื่อกี้ โอ้มั่ว แม่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวแรตัวแร มันจะสู้ Phoenix Wing ได้เหรอสู้ไม่ได้หรอกน้องพี่บอกไว้แค่นี้ พี่บอกไว้แค่นี้นะ เออพี่บอกไว้แค่นี้นะ แค่นี้นะแค่นี้นะ โอ้เอ้ยบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่สายป้องกันน่ะสู้พี่ไม่ได้หรอกน้อง เอาจริงๆหรือจะไฟหรือจะไฟ เป็นคนไทยมันต้องไฟนี่จบไปในพริบตาน้อง เออ จัด combo มาใหม่แต่จะใช้สายตีกับพี่ <laughs> โอ้ทุกคนแต้มผมไม่เพิ่มเลยอะทุกคนโอ้นี่เซตใหม่นะครับ นี่ผมได้เซตครบ สักประมาณ3ตัวแล้วนี่ ผมชอบ Phoenix อะ <laughs> แต่ Phoenix ผมขาดน่าจะขาด Ratchet นะทุกคน นี่แต่แม่มอสผมได้แค่ Blade อะเออนี่ Golem Rock ผมเหลือแต่ Blade เห็นปะ แต่ผมสุ่มต่อไม่ได้อะโอ้โหผมสุ่มต่อไม่ได้อะแต่ผมอะผมอยากรู้ว่าอัปเดตใหม่เนี่ยเขาจะเติมให้100เลยหรือเปล่าผมต้องลองทุกคนผมต้องลองเก็บเวล เฮ้ยสวัสดีอะไรนี่สวัสดีครับพี่ครับครับเอ้ย FC เต็มเลยว่ะเดี๋ยวเล่นกับน้องๆเก็บแต้มไปก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้ผมปวดขี้มากโอ้ อย่าเพิ่งปวดอย่าเพิ่งปวดสบายตูดอย่างแรง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า มา เรียบร้อยจบไปในพริบตาเดียว บอกเลย ดิกวิงแม่งของแท้เอาแม่ซ่อนเอาแม่ซ่อนแม่ซ่อนแม่ซ่อน มาเรียงคิวมาเลยน้องเอากลัวดิเอากลัว เอาแม่ซ่อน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  เอาแม่ซ่อนแม่ซ่อนแม่ซ่อน เสือว่ะเสือชีต้า ใส่เลย โอ้โหแตกโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยพริบตาเดียวผมบอกเลย Phoenix ผมอะ Phoenix 1วิอ้าว Phoenix 1วิ Phoenix 1วิ Phoenix 1วิ <laughs> Phoenix 1วิอะดี Come on baby come on baby come on อุ้ยยังอยู่ come on baby baby อุ้ยว้าวว้าว ว้าว แบ อ้า โอ้ทุกคนไม่ไหวละปวดขี้โอ้ย โอ้เรียบร้อย แป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวผมมานะ ปวดขี้ว่ะ
A few moments later.
มีคนจำได้ว่ะเฮ้ย เต็มเลยอ่ะ โอ้ย กัดตอนนี้ก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับทุกคนผมอยากรู้ว่าถ้าแต้มเต็มอ่ะมันอัปเดตมาใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเพิ่มมากี่แต้มถ้าเพิ่ม100นี่โอ้โห ผมบอกเลยว่าขยันเล่นแน่นอนอุ้ย อุ้ย อุ้ยระเบิดไปดีครับน้อง ฮะ คืออะไร ฮะอ๋อลืมไปมันใช้ Golem Rock ผมจะ skill เลยไม่ได้ อะไร กูยังไม่ได้กดเลย เฮ้ย Golem Rock อีกแล้วโอ้ โอ้แล้วต้นเกมมันคือแบบมันดีดดีจัดอะมา เอ้า โอ้ย ทำไมวะทำไมชอบเล่น Golem Rock กันวะโกงใช่ไหม ได้เดี๋ยวจะได้รู้น้องไหน Golem Rock อะไร อะไร เออ Golem Rock อะไร อะไร เฮ้ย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  ยัง อะไรเปิดทำไมเปิดทำไม Golem Rock Golem Rock อะไร เออ ตุย เอ้ย เอ้ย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  เจอตัวอะไร เฮ้ยเต่าขนองเต่าขนองเอ้ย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 นี่มัน สายป้องกันนะศึกสายป้องกัน มาดูว่าผมจะชนะเต่าขนองได้เปล่า เอา เฮ้ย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  เฮ้ย เบา เรียบร้อย งานเข้าแล้วทุกคน งานเข้าแล้วทุกคน หาแต้มไปดี เรียบร้อย โอเคแต้มครบแล้วครับเย้ ได้มา12แต้ม มาเถอะมาเถอะมาเถอะบิดขอแค่บิดพอ บิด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 โอ้เลเชดเกลือ บิดโอ้ โอ้ จบข่าวครับทุกคน จบข่าวครับคลิปนี้ก็เกลือนะครับทุกคนแล้วว่าจะมาหาบิด E ซะหน่อยนะครับแต่สรุปก็ไม่ได้บิด E นะครับเราได้เป็นเจ้าตัวเบลดแม่มอสลิเกามาแทนนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าไม่เกลือนะครับสำหรับ EP แรกในการตามล่าบิด E แต่สำหรับคนที่เคยเล่นบิด E หรือว่ามีบิด E แล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันโกงไหมหรือว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับทุกคนนะ นี่โอกาส drop มันก็อยู่ที่ประมาณ 8% นั่นแหละทุกคนนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวดูนะ นี่ 8% นะครับ ซึ่งมันจะ drop ง่ายกว่าเจ้าตัวบิด F อีกนะครับแต่ว่าผมลองแล้วทำไมมันก็ยากพอสมควรนะครับ100แต้มยังไม่ได้เลยนะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาตามหาแล้วกันนะทุกคนโอเคป่ะสำหรับคลิปนี้ไปละจ้า See you again next time นะครับ Goodbye นะ